เอ้ย หม้อใหญ่ๆ เหลื่อมๆ เก็บตกเด้อค่ะเด้อนี่ แกงอ่อมเห็ดปลวก เห็ดผึ้งหอมน้อยๆ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดปวก แกงเห็ดไปงานบุญกฐินค่ะ ว่าสิเฮ็ดตอนแลง เขาเฮ็ดอันนี้หลายโพด เขาเฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดก๋วยจั๊บ เอ้า เห็ดไข่ โอ้ย ไข่ติดมานำ เขาเฮ็ดกระเพาะปลาหลายเลยบ่ได้แกงตอนแลง มาแกงตอนเช้า แกงหม้อใหญ่ๆ โอ้ย เห็ดผึ้งข้าวหอม เห็ดปวก หม้อใหญ่ๆ เลย พู้น ฝนกะริน ฝนกะตก มื้อบุญกฐิน มื้อสิแห่ มื้อนี้มื้อสิแห่ มื้อตักบาตร ตักบาตรแล้ว แล้วก็แห่ แห่กฐินไปวัด จมหม้อแกงใส่รถเปิดประทุนเฮาไปคือเก่า โอ้ย มันสิค่อยไหลลงนะกะบ่ได้กิน คนยังบ่ทันหลาย พู้นวางไว้บ่องยายโตดนั่น แกงอ่อมเห็ดอ่อม ช่วงนี้ปลาหลายเนาะยายเหลา
ขึ้นอยู่กับรถแห่ รถแห่น้อย รถแห่ใหญ่ คันเฮาทำใจเป็นความสุข มันก็สนุกเบิดแหละเนาะ
มันขึ้นอยู่กับเบียร์กับเหล้าเนาะ
รถแห่น้อยเฮาก็ใจเป็นบุญม่วนเบิดล่ะพี่น้อง เครื่องเสียงเตรียมความพร้อมแล้ว เสร็จพิธีนี่รถขยับได้เลย เพราะว่าทีมงานเฮาจองไว้เบิดแล้ว บ่ได้ซื้อได้หา บ่ได้จ้างแล้ว เพิ่นก็คือสิบ่เอาหลายว่า เพิ่นเฮ็ดบุญนำกันอยู่ดอก เฮามาจากพู้นพี่น้องบ้านโนนตาล ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่โนนตาล ก็ว่าสิให้ค่าข้าวเพิ่นอยู่ มานี่ พยายามทำที่สุดนะครับ ผู้แน่ว่าจังซั่น ผู้แน่ว่าจังซี่ นานาจิตตัง หลายผู้หลายคนเนาะ ก็ถือว่าผ่านพ้นมาจนฮอดมื้อสุดท้าย ได้รับความร่วมมือจากทีมงานเฮาตั้งแต่วันที่ 22 เตรียมงาน เริ่มงาน จนฮอดมื้อนี้ ถือว่าโดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ออกมาอย่างสวยงามพี่น้อง ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี เรื่องการมีส่วนร่วมนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องบ้านเฮาให้ความสำคัญเรื่องงานกฐินในรอบปี โอกาสต่อไปก็คงสิเป็นบุญเป็นกุศล เป็นงานประจำปี เป็นเทศกาล พี่น้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ก็คือมาใส่บาตรเช้านี้คือกัน คือสิบ่ขาดครอบครัวเนาะ ครอบครัวทุกครัวเรือนในชุมชนหัวนา หนองพะยอม เพิ่นก็บางส่วนเนาะ หนองนกเสียนก็บางส่วน ก็อันนั้นขึ้นอยู่กับความพร้อมเพิ่น ส่วนพี่น้องชุมชนหัวนาของเฮา คือสิมาเกือบเบิดทุกครัวเรือนแหละ เอ้า จั่งใดก็เพิ่นมาก็ได้บุญนำกัน ผู้อยู่เฮือนเพิ่นบริจาคบุญมาแล้ว ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล เผื่อแผ่ไปฮอดทุกผู้ทุกคนทุกครัวเรือนก็แล้วกันเนาะ ก็เห็นมันอย่าง
ทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ปกป้องที่มึงเนี่ยปกป้อง หันทวยังตังสมิตปัจเจเวคณปะทังพนามาเส โยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายานามาทายานามันธนายานาวิภูธนายา ยาวาเทวาอิมัสสะกายัสสะทิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยานังกาลายา อิติปุลานันจเวสนังปฏิหังขามินวันจเวสนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัตตาจะปาตุวิหารโรจาติ
บรรยากาศจังสี่ก็เลี้ยวเบิ่งก็คือมันย่ำมือเสาครึมๆนะครับเนาะ ขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องพ่อครัวแม่ครัว โรงทานมือนี้ น้ำหวาน คุณบงกชนะครับ อื่นนะครับท่านใดที่บ่ได้แจ้งเจ้าภาพโรงทานทางวัดมื้อนี้
ปกป้องปกป้อง
ก็บ่เป็นหยังนะครับแล้วแต่ศรัทธาของท่านการทำบุญนะครับมันบ่จำเป็นต้องแจ้งชื่อแจ้งนามหลายท่านหลายคนนะครับการทำบุญเพิ่นว่าบ่ประสงค์ออกนาม โดยเฉพาะคุณแม่ไหลเหลางามนี่บ่เคยคันสิลงซื้อคันสิประกาศเล่าบ่ต้องแล้วว่า เมื่อคืนเพิ่นก็ได้สงเคราะห์ในการทำบุญสังฆทานนะครับเป็น เพิ่นว่าเพราะป้าเพิ่นว่าเมื่อคืนบ่เห็นนำเพิ่นดอก เห็น